สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมคลิปของเป็ดนักล่าในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เป็ดนักล่าจะเอาพานท้ายปืนที่เป็ดนักล่าทำขึ้นใหม่ มาอวดนะครับแล้วก็ อ๋อ พอดีสวนข้างบ้านเขาตัดหญ้าอยู่อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะครับ พอดีเป็ดนักล่าจัดงานแข่งขันนะครับ แข่งขันยิงปืนลูกกรด ที่จะ จัดขึ้นจะเป็นในช่วงวันที่ 2 แล้วก็วันที่ 3 นะครับแมตช์นี้เป็ดนักล่าจับมือร่วมกันกับ สนามยิงปืนยุทธวิธีทำลายวัตถุระเบิดตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ร่วมกันจัดงาน 2 วัน ก็คือวันแรกจะแข่งยิงปืนลูกกรดแล้วก็วันที่ 2 นี่จะมีลูกซองแล้วก็ปืนสั้นนะครับ ส่วนรายละเอียดนั้นเพื่อไม่ให้คลิปยาวนะครับก็ ให้เพื่อนๆ ทักเข้ามานะครับ ใครที่ติดตามคลิปของเป็ดนักล่าอยู่ก็ ทักไลน์เข้ามาสอบถามนะครับ งานที่จะเอามาโชว์นะครับล็อตแรกนี่จะเป็น งานที่จะส่งไปที่สุรินทร์นะครับ เป็นพานท้ายไม้พยุง เป็นบล็อก CZ457 ทุกตัวเลยนะครับ ตัวนี้เป็นลำหนา ตัวนี้เป็นลำบางนะครับเป็นไม้พยุง ตัวนี้เป็นไม้กันเก่านะครับตัวนี้เป็นไม้กันเก่า น้ำหนักมากแต่เป็นงานดิบนะครับเป็นงานดิบไม่ได้ทำสี เป็นไม้กันเก่า คุณเก่งนะครับคุณเก่ง ตัวแทน สมาคมนักกีฬายิงปืนจังหวัดสุรินทร์ สั่งเข้ามาทั้งหมด4พานท้ายนะครับ เป็นพานท้ายที่ขัดหยาบ เพื่อที่จะเอาไปตกแต่งทำสีนะครับ เป็ดนักล่า จะส่งชิ้นไม้ เอาไว้ต่อพานท้ายนะครับ เป็นชิ้นไม้ขนาดความหนาต่างกันเพื่อที่จะให้ คุณเก่ง เลือกเอาเองว่า จะต่อความยาวของ พานท้ายปืนออกไปกี่เซนนะครับ ปกติแล้วความยาวของ พานท้ายซึ่งเราวัดจาก หน้าไกปืนไปจนถึงยางรองพานท้าย ตรงนี้จะยาวอยู่36เซนติเมตรนะครับซึ่งเป็นขนาด เรียกได้ว่า กลางๆนะครับสำหรับ ตัวเจ้าของปืนที่มีความสูงไม่เกิน165เซนนะครับ นักกีฬาที่มีความสูงมากกว่านะครับ อย่างคนนี้สูงเกือบ180นะครับ เป็ดนักล่าจะต่อหลายท่อนนะครับหรือว่าต่อหลายชั้นเพื่อให้เกิดความยาวของพานท้ายให้เหมาะสมกับ วงแขน หรือว่าวงยิงของนักกีฬานะครับของเจ้าของปืนเนาะ อันนี้ พูดถึงปืนแข่งผ่านไปนะครับ มาดูปืนสายล่านะครับ ปืนสายล่าก็ ตัวนี้เป็นงานไม้ประดู่นะครับ เป็นงานไม้ประดู่ ล่องลำบาง ทรงโรเยลนะครับทรงโรเยลไม่มียกแก้ม โอเคครับ ท้ายนี้เป็น โรเยลเจน2นะครับ ตัวนี้จะมียกแก้ม ฝั่งนี้เป็น ยกแก้ม รับนะครับรับกันทั้งสองด้านแต่ว่าไม่มีเนื้อไม้ ถมที่ฝั่งนี้เพื่อเป็นการลดน้ำหนักนะครับ พานท้ายก็จะหนักอยู่ประมาณ กิโล2 ขีดนะครับถ้าเป็นไม้ประดู่นะครับ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นตัวเดิมที่ยังค้างอยู่ เมื่อ คลิปที่แล้วนะครับยังไม่มีใครสั่งมา ใครอยากจะได้พานท้ายราคาถูกหรือว่าพานท้ายลดราคานะครับจะเป็นล็อตที่ยังค้างสต็อกแบบนี้นะครับเป็ดนักล่าก็จะขายราคาถูกกว่าประมาณ500นะครับรวมส่ง ราคาเต็มๆจะแตกต่างกันออกไปนะครับในแต่ละรุ่นและในแต่ละ รูปทรงที่ใช้ไม้ที่มีความหนาแตกต่างกันและก็ยากง่ายต่างกันนะครับ งานของอาทิตย์นี้นะครับ นอกจากไม้ประดู่2 พานท้ายแล้วก็ยังมีไม้สักทองนะครับ เพิ่งทำสีเสร็จเมื่อวานนะครับแดดแจ่ม เป็นงานไม้สักทองนะครับน้ำหนักเบา ลดน้ำหนักพานท้ายไม้สักทองเนี่ยเป็ดนักล่าไม่ ได้ทำอวบเหมือนพานท้ายที่มาจากโรงงานนะครับเพราะว่าเป็ดนักล่ามีความเข้าใจอยู่เสมอว่า สรีระหรือว่ามือของเจ้าของปืนที่เป็นคนไทยเนี่ยจะต้องเล็กกว่ามือของ ทางฝั่งยุโรปเนาะเป็ดนักล่าจะทำปืน เรียวบางกว่ายกเว้น ถ้าเจ้าของปืนท่านไหนที่มีความสูงมากกว่า165ขึ้นไปเป็ดนักล่าจะทำเป็น ขนาด เท่าของที่มาจากเมืองนอกหรือว่าขนาดมาตรฐานแล้วกัน นี่เป็นอีกหนึ่งพันท้ายนะครับ ตัวนี้เข้มกว่านะครับ ออกไป เป็นดำมะเกลือนะครับ เป็ดนักล่าไม่กล้าที่จะทำเข้มไปกว่านี้นะครับเพราะว่ากลัวลวดลายหรือว่าสีสันของพันท้ายที่เรา มีลายไม้สวยๆจะหายไปนะครับ ท้ายนี้มีแกะสลักมังกรนะครับราคาจะบวกเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ตามความยากง่ายใช้เวลาอยู่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับในการแกะสลักลายมังกรตัวเดียวเนี่ย ใช้เวลานานมาก แล้วก็ อีกชิ้นหนึ่งเนาะ อีกชิ้นหนึ่งตัวนี้เป็นกำสอดนะครับ องศาของกิ๊บมือนะครับ ถ้าทำให้องศา วางแนวตั้งมากกว่านี้ การประทับไหล่ยิงนะครับมันไม่ใช่ปืนสั้นนะครับถ้าเราทำกิ๊บมือตรงลงมาเลยเนี่ย มันจะยิงยากมากนะครับสำหรับสายล่า เพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะมาเบียด เวลาเรากำนะครับ คือเราเป็น พันท้ายที่เราใช้ติดตั้งกล้องเล็งนะครับ จะเป็นรูปทรงพันท้ายที่มีระดับของ ร่อง ที่วางแก้มนี่ครับ สันที่วางแก้มเนี่ย ต่ำกว่า ช่องกะโหลกนี่นิดเดียวเพราะฉะนั้นการลดระดับของพื้นที่ส่วนที่เป็นรอยต่อนะครับเป็นสะพานช่วงนี้ จะทำค่อนข้างยาก มองดูบางๆนะครับแต่ว่าด้านนี้มีความหนานะครับพื้นที่ตรงนี้เยอะอยู่ โอกาสหักหรือว่าชำรุดนั้นเกิดขึ้นได้ยาก ตรงนี้ก็ยึดนะครับ เพื่อเป็นการลดน้ำหนักและก็เกิดความสวยงามนะครับ ตามรูปทรงที่เป็ดนักล่าได้ทำขึ้น ตรงนี้ก็ไม่หนักนะครับเพราะว่าเป็ดนักล่าทำเป็นร่องลดน้ำหนัก เจาะเนื้อไม้ทิ้งออกไปนะครับเป็นร่องลึกลงไปเพื่อลดน้ำหนัก สำหรับ พันท้าย CZ457 นะครับ ราคาเริ่มต้นที่เป็ดนักล่าตั้งไว้อยู่ที่ 3,500 นะครับ ใครสนใจหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดทักไลน์ของเป็ดนักล่าเข้ามานะครับ งานแข่งขันนะครับ วันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกาและก็วันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายนนะครับ รายการแข่งขันที่เพื่อนๆสนใจหรือว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็ ติดต่อสอบถามมาในช่องทางที่เป็ดนักล่าได้ ให้เอาไว้ในคลิป นี้เป็นเป้ายิงนะครับเป็นเป้ายิง ตัวอย่างเป้ายิงมีศูนย์เปิดมีศูนย์กล้องมีปืนสั้นมีปืนลูกซองนะครับ เป็นงานที่ไม่ใหญ่มากนะครับแต่ ทุกๆ ครั้งที่เป็ดนักล่าจัดขึ้น นักกีฬาเฉพาะยิงลูกกรดอย่างเดียวเนี่ย 30 บวกนะครับ 30 บวก ถือว่าเป็นแมตช์ที่คึกคักนะครับ สนุกสนานมาก ใครอยากจะ สัมผัส บรรยากาศการแข่งขันในสนามที่ตื่นตาตื่นใจหรือว่า สนุกสนานเจอ ปืนกระบอกสวยๆ ปืนกระบอกแม่นๆ เจอนักกีฬาที่เขามีความสามารถ ล่ารางวัลมา หลายๆ ต่อหลายสนามเนาะ เจอได้ที่แมตช์ที่เป็ดนักล่าจัดนะครับ เนาะ คลิปนี้ก็ ฝากไว้ตรงที่ พานท้ายสวยๆนะครับ อาทิตย์นี้ <laughs> อาทิตย์เดียว เป็นอ๋อจะบอกว่าเป็ดนักล่าทำอยู่คนเดียวนะครับทำอยู่คนเดียวเพื่อควบคุม มาตรฐานแล้วก็ ความสวยงาม ตามรูปแบบที่เพื่อนๆสั่งทำจริงๆไม่อยากจะ ทำตามรูปแบบที่เจ้าของปืนสั่งมานะครับอ่ะอย่างตัวเนี้ยอยากจะทำ457 Training ให้เป็นทรงปืนแก๊ปนะครับ มันก็ยากอยู่นะครับ ต้องเขียนแบบใหม่ทั้งหมด ปกติเป็ดนักล่าจะทำอยู่ประมาณ 6 วันนะครับ งานเสร็จ แต่ว่าพานท้ายนี้ ก็ใช้เวลายาวอยู่ ประมาณ 10 ถึง 15 วันนั่นแหละ เพราะว่าต้องเขียนแบบใหม่ทั้งหมดนะครับ เป็นงานที่ทำในโปรแกรมนะครับ เป็ดนักล่าใช้เครื่องจักร แล้วก็เก็บรายละเอียดด้วยมือตัวเองนะครับทำงานอยู่คนเดียว เจ้านี้ไม่เอาอะคริลิกนะครับ ก็ทำต่อเป็น3กษัตริย์ แล้วก็จะทำยางรองพานท้าย เจ้าของปืนบอกว่าเอาเป็นแบบ ยางพารานะครับ อ๋อ ฝั่งนี้พิเศษ ป๋าซันนะครับ เจ้าของปืนป๋าซัน แล้วก็สลักชื่อเจ้าของปืนเข้าไปนะครับ เก๋ไก๋สวยงาม ทั้งสีทั้งกาว ติดมือเต็มไปหมดนะครับ <laughs> ติดตรงนี้ด้วย ติดมือด้วย โอเค อ่ะ คลิปนี้ฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ใครสนใจก็ทักไลน์มาครับ โอเค ขอบคุณครับ